กราบสวัสดีครับผมพิกเพอร์เฟกครับกลับมารีวิวรถกันเช่นเคยครับ ที่โชว์รูมรถมือสองคุณภาพเกรดเอเพอร์เฟคคาร์ วันนี้เรายังมีโปรโมชั่นครับออกรถเพียง100 บาทไม่เก็บเพิ่ม ใครอยากได้รถมือสองคุณภาพดีๆครับต้องมาอุดหนุนเพอร์เฟคคาร์ของเราวันนี้ผมหยิบรถเก๋งมาพูดอีกหนึ่งคัน คำนี้ผมใช้ตลอดนะต้องหยิบมาพูด อยู่ด้านหลังของผมเลยครับเป็น TOYOTA ALTIS รุ่นยอดนิยมครับสำหรับใครที่ใช้รถเก๋งต้องรู้จักเขาเป็นหนึ่งรุ่นที่ทั้งประหยัดน้ำมันครับ service maintenance ถูกครอบคลุมทั่วประเทศอันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับเป็นรถปี 2017 เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G รูปโฉมครับ หน้าตาเขาเปลี่ยนไปจากด้านล่างครับที่เป็นไฟเหลี่ยมๆก็ให้ curve เข้ามาครับเป็นความสวยงามมีสเกิร์ตชิ้นหน้าโคมไฟด้านหน้าเป็นแบบสีดำ ให้ความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับกับตัว Minor Change ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเป็นระบบ Dual VVTi ครับหัวฉีดแปรผัน มาดู detail รอบรถกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากกระจกมองข้างครับด้านข้างมีกระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มือเปิดครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่เพิ่มครับลูกเล่นมาเอกลักษณ์ของเขาเป็นลายโครเมียมตัดยาวมา รูกุญแจไม่มีนะเพราะรถคันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับเป็นกุญแจแบบอัจฉริยะ ประตูหน้าหลังเหมือนกันมีคิ้วกันสาดด้านบน ล้อแม็กครับเป็นแบบรมดำตัดเงิน ใส่ยางดันลอบมาขนาดยางเป็นขนาด16 นิ้ว ดูครับถัดมาด้านหลังครับ คันนี้เพิ่มนะครับชุดแต่งมานะเป็นตัว G แต่เพิ่มชุดแต่งครับสเกิร์ตหน้าหลังมา ducktail ตูดเป็ด ทรงเหมือนตัว ES Sport ครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมาก สภาพสีคันนี้ต้องบอกเลยว่าสีขาวจั๊วะ ขาวจริง ใครชอบของขาวครับแนะนำเลยคันนี้ ขัดเคลือบสีให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนรับรถ ไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าเขาให้ออปชั่นอะไรกันมาบ้าง เข้ามาด้านในครับคันนี้เป็นตัว 1.6 G ปี 17 Minor Change สิ่งที่เขาให้มาครับมิติของตัวรถครับ หน้าตาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยสักเท่าไหร่ครับแต่มาพร้อมกับ ชุดคอนโซลครับที่มีสีดำ สีครีม และบริเวณแผงวิทยุครับเป็นแบบ piano black สีดำเงาสวยงาม เกียร์มาพร้อมกับ CVT ครับมี Sequential Shift สามารถตบไปทางขวาครับบวกลบเล่นได้ตามใจคุณ เพิ่มความสปอร์ตความเมามันในการขับขี่พวงมาลัยหนัง multifunction ก็เพิ่มรถปรับโหมดต่างๆแค่นี้ก็จุใจแล้วครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 81,000 กิโล ว้าวมากรถงานใช้น้อยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาให้มาวิทยุ multi พร้อมกับความปลอดภัยครับที่ขาดไม่ได้กับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็ก อันนี้เขาให้แบบจัดเต็มนะไม่ได้มีเฉพาะบริเวณพวงมาลัยและคนนั่งข้างมีบริเวณเสา A ด้วยบอกเลยว่าความปลอดภัยระดับนี้มีอยู่ในรถราคา อันติดอันติด เบาะหนังครับ สีครีม เพิ่มมิติมากรับกับข้างหน้า เสาอากาศทุกอย่างแผงคอนโซลหน้าปัดฝ้า ไฮไลท์นะ รถทุกคันที่ผมหยิบมาพูดครับ สิ่งนี้คือสำคัญมากๆไม่มีแม้แต่รอยยันใดๆทั้งสิ้น มันทำให้คุณเนี่ย รู้เลยว่ารถของเราคือ เกรด A แน่นอน ไม่ต้องพูดเยอะ ไปดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่าว่าไอ้ Dual VVTi อ่ะหน้าตาเป็นยังไงครับ มาถึงในห้องเครื่องกันบ้างครับต้องพูดเลยว่าเครื่องยนต์ครับเป็นขนาด 1,600 cc Dual VVTi ครับระบบแปรผันอิสระเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับเป็นรหัสเครื่อง 2ZR ครับมีใส่มาตั้งแต่อาร์ติสหน้าหมูในโฉมก่อน เขาบอกเลยว่าเทคโนโลยีนี้ใช้ดีใช้ทนทานมากไม่งอแงครับรถคันนี้ไม่มีติดแก๊สนะสภาพรถเดิมๆครับไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม รับประกันเลขไมล์แท้ อยากให้โชว์จริงๆในตำแหน่งของกล่อง ECU ครับสมองกลของรถอันนี้เรารับประกันสูงสุด1ปี 10,000 กิโลขึ้นอยู่กับปีรถนะครับมาร์กเดิมไม่มีขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ใครที่มองหาครับ รถคุณภาพเกรด A นึกถึง Perfect Car ครับ ไปฟังราคากันบ้างครับ มาถึงราคาครับสำหรับ Altis คันนี้สมัยป้ายแดงครับ เปิดตัว ต้องมีประมาณ 800,000 ต้นอย่างแน่นอนครับ แต่พอมาอยู่ในรถมือ 2 คุณภาพเกรด A Perfect Car ราคาตอนนี้ 527,000 บาท เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษแล้วครับ แต่จะพิเศษกว่าครับ ตอนนี้เรามีโปร top up จองเท่าไหร่รถเท่านั้นครับ สูงสุดถึง 20,000 บาท คุณจอง 20,000 เราเพิ่มส่วนลดให้อีก 20,000 คันนี้สุดท้ายแล้วราคาจะเหลือแค่ 487,000 บาทเท่านั้น ถามว่าผ่อนประมาณเท่าไหร่ยอดจัด 487 ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นรถเก๋งด้วย ดอกเบี้ยพิเศษมีเริ่มต้นที่ 2.79 คุณจะผ่อนกันงวดละประมาณ 8,000 ไปปลายๆเท่านั้น คุณได้รถปี 17 ครับ ในราคาสบายกระเป๋า กับโปรโมชั่นดีๆครับ มีการรับประกันหลังการขายของ Perfect Car อีก ถ้าชอบครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ โทรมาเลยเซลพิก ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe Facebook YouTube ให้พวกเราด้วยครับ เพื่อติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ ของ Perfect Car สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ จุใจกันแล้วเนาะ ไปละ สวัสดีฮะ